สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตล่าสุดคนางค์ ดำรงหัดในวัย 63 ปีชีวิตในวงการบันเทิงสำหรับคนนอกนั้นดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่สุขสบายสวยหรูและโรยด้วยกลีบกุหลาบทำงานง่ายได้เงินมากมายถ่ายภาพยนตร์หรือถ่ายละครแค่พักเดียวก็มีเงินทองมากมายแล้วพอกลายเป็นคนดังมีชื่อเสียงแล้วก็มักจะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมายแต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะได้เป็นดาวประดับวงการบันเทิงนั้นต้องผ่านการแข่งขันอย่างยากแค่ไหนอาจจะต้องอดหลับอดนอนซ้อมบทแลกมาด้วยสุขภาพหรืออุปสรรคในการถ่ายทำซึ่งก็มีหลายคนเมื่อผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ก็กลายเป็นดาวจรัสฟ้าแต่ก็มีหลายคนที่เจอเรื่องหนักจนต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเลยทีเดียวซึ่งหนึ่งในดวงดาวผู้โชคร้ายนั้นก็คือคนางค์ ดำรงหัดคนางค์ ดำรงหัดหรือคนางค์ อมาตยกุลเกิดพุทธศักราช 2502 เป็นนักแสดงชาวไทยเริ่มเข้าวงการบันเทิงเมื่อปีพุทธศักราช 2520 รับบทเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องล่าต่อมาในปีพุทธศักราช 2521 เริ่มเป็นนางเอกเรื่องแรกบ้านโลกีคู่กับนิรุตสิริจันยาต่อด้วยนิรักคู่กับสมภพเบญจาธิกุลเป็นต้นนอกจากนั้นยังแสดงภาพยนตร์เรื่องปลาร้าหอมคู่กับสรพงษ์ชาตรีพุทธศักราช 2523 เกิดเหตุไม่คาดฝันขณะถ่ายทำละครเรื่องเขมมรินอินทิราคู่กับพิสารอัครเสรณีถูกคลอกหน้าในฉากหน้าเตาผิงจนเสียโฉมผมหงิกทั้งหัวคนางไม่มั่นใจในการแสดงละครอีกเลยซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกลางกองถ่ายครั้งนี้ถือว่าเป็นที่ฮือฮาและกลายเป็นข่าวดังมากในช่วงนั้นและถูกพูดถึงอยู่ตลอดจนคนางค์ ดำรงหัดไม่กล้าออกมาให้ใครเห็นหายจากวงการไปนานหลายปีไม่มีใครได้ข่าวของเธออีกแต่ถึงอย่างนั้นชีวิตในวงการบันเทิงที่กำลังจะไปได้สวยก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เจ้าตัวนั้นกลับมาเล่นละครอีกครั้งซึ่งแสดงอยู่ 2-3 เรื่องโดยในตอนนั้นเจ้าตัวต้องรับบทเป็นตัวรองและไม่สามารถกลับไปรับบทนำหรือบทนางเอกได้เหมือนในอดีตเช่นระเบียงรักเดือนครึ่งดาวเป็นต้นเรียกว่าชีวิตของคนางค์ ดำรงรัตน์นั้นพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นนางเอกอีกเลยปัจจุบันยังคงรับงานแสดงอยู่เรื่อยๆส่วนใหญ่เล่นละครกับช่อง 7 ผลงานล่าสุดคือเรื่องเรือนพยอมรับบทเป็นคุณย่ามะลิพุทธศักราช 2560 ซึ่งเจ้าตัวยังไม่คิดทิ้งวงการและยังคงยินดีรับงานแสดงอยู่เรื่อยๆถ้าหากมีบทที่เจ้าตัวคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองและสามารถเล่นบทนั้นๆได้ด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับมาตยวงศ์อมาตยกุลอดีตอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ประจำกรุงย่างกุ้งประเทศพม่ามีบุตรชายชื่อองค์อนันต์อมาตยกุลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ